ครับสวัสดีครับเมื่อกี้คุยกันแป๊บนึงนะนี่นี่ชื่อน้องนิวถูกไหมครับผมนี่มาทำอะไรที่ร้านกาแฟ
มาเดินเล่น
มันจะเล่นๆใช่ไหมฮะโอ้หน้าตาดี <laughs> อันนี้ผมจะเล่นกลให้ดูกลหนึ่งเป็นกลง่ายๆก็นี่คือ หกหกหนามตัดถูกไหมครับทีนี้พอเอาหกหนามตัดฝากไปที่คุณนิวก่อน นะครับผมพอฝากเรียบร้อยใช่ไหมอ่ะใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ ใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณนิวสับตามสบายเลยผมไม่ยุ่งกับคุณ เสร็จแล้วก็เรียกนะฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้ปั๊บจริงๆคุณนิวสับไพ่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ปกติผมบอกว่าหนึ่งสองสามดีดเบาๆดีดนิ้วหนึ่งทีแป๊ะไม่ใช่ต้องดีดอย่างนี้นี้หนึ่งทีใช่ไหมฮะ ไพ่ที่คุณเลือกนี่หกอะไรนะ
หกหลังค่ะ
หกหลามตัดใช่ไหมมันจะหงายบนกอง พูดแล้วอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ หงายอยู่ใบเดียว อย่าอย่าเพ่งนั้นกูเก่งนะ ดูนะ
ไหนอ่ะ
อ้าว ชิปหายเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาดิ นี่หกดอกจิกไม่ใช่นะ นี่หกโพแดงไม่ใช่ หกโพดำ อ้าวหกน้ำตัดหายไปไหนอ่ะโอ้โทษที รู้สึกผมลืมใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันอยู่ในกระเป๋าตังค์ผมเนี่ยครับ
อุ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยฮะ เนี่ยครับผมโอเคขอบคุณนะครับ